สวัสดีครับผม JSTV อีกแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ผมก็มีช่องอื่นนะ สร้างใหม่นะครับ นะครับใครยังไม่กดติดตาม JSTV ก็ พิมพ์นะครับ ใครยังไม่ได้ติดตามก็พิมพ์เลย ติดตามไปเลยครับ G ว่า GOTZTV เนี่ย กดไปเลย เนี่ย ลองหยิบเข้ามากดไปแล้ว แล้วก็กดติดตาม กดตรงนี้นะครับ กดไปเลย กระดิ่งนะครับ เลือกการแจ้งเตือนครับ กระดิ่ง กระดิ่ง กระดิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ใครเลือก เนี่ย ก็มาแค่นี้ครับไม่มีอะไรทำเจ็ดทำเลยครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย